โคตรสปอร์ต เขินเลยอ่ะ โดนล้อ <laughs> แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พาไปดูมาเนี่ยจ่ายกี่บาทรู้ป่ะ สวัสดีครับวันนี้เจอกับอาร์มฟูวันนี้เราจะมาอยู่กันที่นิสสัน ออโต้แกลเลอรี่นะครับเรามาเจอกับนิสสัน Almera ตัว EL เป็นตัวแบบลองตัวเริ่มต้นนะแต่ว่าของแถมนี่แบบจัดเต็ม ไม่เชื่อไปดูว่ามีอะไรบ้าง จุดแรกเลยที่เราสังเกตเลยแบบด้านหน้านี่แบบสเกิร์ต Lumga อย่างสวยดูดิ โคตรสปอร์ต แค่นี้ยังไม่พอดูนี่สิ โอ้โห อย่างกับรถสปอร์ตหรูปกติมันจะเป็นสีขาวๆธรรมดานะนี่เพิ่มลายสีดำหน่อยอย่างเฟี้ยว แล้วมาถึงจุดนี้ ล้อแม็ก โอ้โหเป็นไงแต่งแบบคุมโทนพร้อมยางเป็นไง อย่างเฟี้ยว ไม่พอดูด้านในสีแดงเป็นฝาครอบเฉย เขินเลยอ่ะ โดนล้อ <laughs> นี่มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็โฉบเฉี่ยวไม่แพ้ด้านหน้า นี่2ท่อไม่พอจัดไป3ท่อเลยโอ้โหอย่างกับข้าวหลาม ถัดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนสปอยเลอร์แหมเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ยังคุมโทนเหมือนเดิมสีดำ สุดยอดหน้าฝนช่วงนี้ขาดไม่ได้เลยคิ้วกันสาด กันฝนกันลม นี่โครเมียมก็มี อย่างสวย นี่ก่อนจะเข้ามาดูด้านใน นี่ครับ เดี๋ยวมันเป็นรอยไม่ใช่ AJ นะแผ่นสะดุดเนี่ย มาดูด้านใน เบาะหนังปกติแล้วจะเป็นเบาะผ้าแต่นี่จัดไปเลยเบาะหนัง คุมโทนออกสีน้ำตาลเข้ม หรูๆหลาๆโอ้โห ละลาย และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พาไปดูมาเนี่ยจ่ายกี่บาทรู้ป่ะ 59,000 โคตรเฟี้ยวอ่ะวัยรุ่นชอบบอกเลย และที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ